เฉลยแบบฝึกหัดจากหนังสือเรียนฟิสิกส์ของสสวทนะครับสอนโดยสุนทร พิมเสน กำหนดมวลอะตอมของแคลเซียมนะครับ เท่ากับ เก้า สามสิบเก้าจุด เก้าหกสองห้าเก้าหนึ่ง ยูจงหาปริมาณต่อไปนี้นะครับ ตอบเป็นทศนิยม หก ตำแหน่ง ก็ส่วนพร่องมวลของแคลเซียม ขอพลังงานยึดเหนี่ยวของแคลเซียม คอพลังงานยึดเหนี่ยวต่อนิวคลีออนของแคลเซียมนะครับนะก็มีอยู่ สาม ข้อนะก็เริ่มต้นข้อกอไก่นะครับนะกอไก่ หาส่วนพร่องมวล ส่วนพร่องมวลเนี่ยหาไงครับ ก็หาได้จากเอา มวลรวมขององค์ประกอบของอะตอม นะครับ ของ องค์ ประกอบของอะตอม นะลบด้วยอะไรครับ ลบด้วยมวลอะตอมของ แคลเซียมนะครับเออลบด้วยมวลอะตอม ทีนี้มวลอะตอมโจทย์บอกมา ส่วนมวลรวมขององค์ประกอบของอะตอมเนี่ยเราก็ไปดูว่าอะตอมแคลเซียมมันมีองค์ประกอบอะไรบ้างครับ ที่แน่ๆมีเลข ยี่สิบ อยู่ในสัญลักษณ์ นะยี่สิบ ตัวนี้มันเลขอะตอมนะเราก็แสดงว่ามันมีโปรตอนอยู่ ยี่สิบ ตัวครับ นี้ถ้าเรารู้ว่ามีโปรตอน ยี่สิบ ตัว เราก็โดยปริยายก็จะรู้ว่าต้องมีอิเล็กตรอนอยู่ ยี่สิบ ตัวเหมือนกัน นะครับ แล้วก็นิวตรอน นิวตรอนมองได้จากเลขไหนครับ มองได้จากเลขมวล คือเลขมวล สี่สิบเนี่ยมัน มันเป็นเลขที่แสดงถึงผลรวมระหว่างโปรตอนกับนิวตรอน ถ้ามีโปรตอน ยี่สิบ แสดงว่านิวตรอนก็เอา สี่สิบ ตั้ง แล้วก็ไปลบกับโปรตอนออกก็ นะเอา สี่สิบ เลขมวลตัวนี้ตั้งนะแล้วลบออกด้วยจำนวนโปรตอน ยี่สิบ ก็จะเหลือเป็นจำนวนนิวตรอน งั้นนิวตรอนก็เป็นเท่าไหร่ครับ นิวตรอนก็เป็น ยี่สิบ ตัวเหมือนกัน เออ นะ สรุปว่าองค์ประกอบของนิวเคลียร์องค์ประกอบของอะตอมแคลเซียมเนี่ยมันประกอบด้วยโปรตอน ยี่สิบ ตัว อิเล็กตรอน ยี่สิบ ตัว แล้วก็นิวตรอน ยี่สิบ ตัว นี้เราก็ลองคำนวณมวลรวมขององค์ประกอบของมันทั้งหมด นะครับ ก็เอา ยี่สิบ ของโปรตอน นะมาบวกกับ ยี่สิบ ของนิวตรอน ของมวลของนิวตรอน แล้วก็บวกกับมวลของอิเล็กตรอนอีก ยี่สิบ ตัว เออนี่นิวตรอน อิเล็กตรอนอีก ยี่สิบ ตัว แล้วก็ลบด้วยมวลอะตอมครับ มวลอะตอมก็คือ เอ่อเท่าไหร่ สามสิบเก้าจุดเก้าหกสอง ห้าเก้าหนึ่ง ยู ทีนี้มวลของโปรตอน นิวตรอน และอิเล็กตรอนเป็นเท่าไหร่ เราก็ย้อนกลับไปดูในหนังสือนะ เออ ตรงหัวหนังสือเนี่ยนะครับ ในหน้าที่เป็นแบบแบบฝึกหัดทวนหนังสือเขากำหนดค่าคงที่มาให้ มวลของโปรตอน มวลของนิวตรอน มวลของอิเล็กตรอนเป็นเท่านี้นะในหน่วยยู นะครับ อันนี้เราก็ไปดูจากตรงนั้นแหละก็จะได้ว่ามวลของโปรตอนเป็นเท่าไหร่ครับ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์เจ็ดสองเจ็ดหก ยู หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์เจ็ดสองเจ็ดหก ยู อ่ะคำนวณออกมา บวกกับอะไรครับ บวกกับ อ่า ยี่สิบ คูณกับมวลของนิวตรอนก็คือ หนึ่งจุด ศูนย์ศูนย์แปดหกหกห้า ยู นะบวกกับมวลของอิเล็กตรอนก็คือ ยี่สิบ คูณกับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ห้าสี่เก้า ยู เออ ทั้งหมดนี้เนี่ยคือมวลรวมขององค์ประกอบของ อะตอม แล้วก็ลบกับอะไรครับ ลบกับมวลอะตอมก็คือ สามสิบเก้าจุดเก้าหก สองห้าเก้าหนึ่ง ยู นั่นเอง นะครับ อ่ะที่เหลือเราก็จัดการคิดเลข เอา ยี่สิบ ไปคูณกับ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ คูณกันได้เลยอ่ะลองคิดเลขออกมาดิ อ่า ยี่สิบคูณ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ เจ็ดสองเจ็ดหก ก็ได้เป็น ยี่สิบจุดหนึ่งสี่ ห้าห้าสอง ยู บวกกับ ยี่สิบ คูณกับ หนึ่งจุดศูนย์ ศูนย์แปดหกหกห้า ก็ได้เป็นเท่าไหร่ครับ ได้เป็น ยี่สิบจุดหนึ่งเจ็ดสามสาม นั่นเอง หน่วยก็เป็น U บวกกับมวลของอิเล็กตรอน คือ ศูนย์ จุด ศูนย์ศูนย์ศูนย์ห้าสี่เก้า U ก็ได้เป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งศูนย์เก้าแปด U เอออันนี้มวลรวมทั้งหมดของ องค์ประกอบของอะตอม จากนั้นเราก็ลบด้วยมวลอะตอมก็คือ สามสิบเก้าจุดเก้าหก สองห้าเก้าหนึ่ง U อืม อ่าเราก็ลองคิดเลขส่วนนี้ออกมาสิครับ บวกด้วย ยี่สิบจุดหนึ่งเจ็ดสามสาม บวกด้วย ยี่สิบจุด หนึ่งสี่ห้าห้าสอง ได้เป็น สี่สิบ สี่สิบจุดสามสองเก้าศูนย์ ได้เป็นไงสี่สิบจุดสามสองเก้าแปดนะ เออเก้าแปดเขาให้ตอบเป็นทศนิยมหกตำแหน่งก็เติมศูนย์ไปอีกสองตัวอย่างนี้ นะครับ เออ ก็ลบด้วย สามสิบเก้าจุด เก้าหกสอง นะ เก้าหกสอง ห้าเก้าหนึ่ง สามสี่หกอ่ะ อยู่ เออ มีหน่วย U ด้วยอย่าลืม หน่วย U นะครับ เออ ทีนี้เราก็จะพบว่ามวลขององค์ประกอบของอะตอม ก็คือถ้าเราเอาจำนวนโปรตอน อิเล็กตรอน และนิวตรอนเนี่ย ไปคำนวณน้ำหนักก่อน คำนวณน้ำหนักแยกกันนะ ยังไม่อัดกันเป็นก้อนนิวเคลียสนะ มันจะได้มวลรวมทั้งหมดเนี่ยเป็น สี่สิบ สี่สิบ กว่าๆอยู่อะ แต่พอมวลทั้งหมดมันอัดแน่นกันกลายเป็นนิวเคลียส ปรากฏว่ามวลจริงๆมันเหลือนะ เมื่ออัดแน่นกันกลายเป็นแคลเซียมแล้วนะ มันเหลือแค่ สามสิบเก้าจุดเก้าหกสองเก้าเก้าหนึ่ง ปรากฏว่าอะไรครับ แสดงว่ามันมีมวลบางส่วนเนี่ยหายไป มวลที่หายไปนี้เราก็จับลบกันนะ เราก็จะได้มวลที่หายไปนะ ผลลบของมันก็คือเท่าไหร่ครับ ลบด้วย สามเก้าจุดเก้าหกสองห้าเก้าหนึ่ง อ่า ก็ได้เป็น ศูนย์จุดสามหกเจ็ดสองศูนย์เก้าศูนย์เก้า อยู่ เออ แสดงว่ามีมวลบางส่วนหายไป ศูนย์จุดสามหก กว่าๆอยู่นะครับ มวลที่หายไปนี้แหละเขาเรียกว่าส่วนพร่องมวลครับ เอออ่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ตอบได้เลยว่าส่วนพร่องมวลของแคลเซียมเนี่ยก็คือ ศูนย์จุดสามหกเจ็ดสองศูนย์เก้า อยู่ อ่า เอาละนะครับ อ่ะ ทีนี้ข้อขอไข่ให้คำนวณพลังงานยึดเหนี่ยวครับ อ่ะ พลังงานยึดเหนี่ยวคำนวณได้เลยครับ ก็จากสมการของ ไอน์สไตน์ E เท่ากับ เอ็ม ซี square เอามาคำนวณพลังงานยึดเหนี่ยวได้ นี่พลังงานยึดเหนี่ยวมันเกิดจากอะไรครับ เขาบอกว่ามันก็เกิดจากส่วนพร่องมวล ก็ย้อนกลับไปเมื่อกี้เราพบว่าถ้าเราเอาองค์ประกอบของแคลเซียมเนี่ยมารวมกันเนี่ยมันควรที่จะได้มวลเป็น สี่สิบจุดสามสองเก้าแปดศูนย์ศูนย์ อันนี้ควรที่จะได้แบบนี้ แต่พอเอาเข้าจริงเนี่ยพอมันรวมกันปั๊บเนี่ยเขาไปศึกษาชั่งมา <laughs> ชั่งโดยวิธีไหนก็แล้วแต่นะมันมีวิธีการของเขาละ ได้ออกมาแค่ สามสิบเก้า กว่าๆครับ อันนี้ของจริง แต่อันนี้ควรควรจะเป็น สี่สิบ กว่า แสดงว่ามันมีมวลระหว่างที่มันรวมอัดแน่นกันเนี่ยมันมีมวลบางส่วนเนี่ยหายไปนะครับ มวลที่หายไปนี้แหละเขาบอกว่ามันจะกลายไปเป็นพลังงานยึดเหนี่ยวตามสมการของไอน์สไตน์สมการนี้ เออ นะงั้นเราก็สามารถคำนวณยึดเหนี่ยวได้จากส่วนพร่องมวลนะ มวลที่หายไป เอามวลตัวนี้มาคำนวณเป็นพลังงานผ่านสมการไอน์สไตน์ ก็จะได้เป็นพลังงานยึดเหนี่ยวออกมานะครับ เออ เราก็แทนคำนวณอย่างนี้ครับ ก็ทำอย่างนี้นะเออ เราก็แทน m ด้วยส่วนพร่องมวลก็คือ ศูนย์จุดสาม หก เจ็ดสองศูนย์เก้า นะครับเออ U นะแล้วก็คูณกับ C ก็คือ ค่าคงที่เอ่ยค่าความเร็วแสงเนี่ยมันคือสามคูณสิบกำลังแปดนี่เราต้องจำได้นะแล้วก็ยกกำลังสอง นะ เออก็จะได้ตัวเลขออกมาเป็นอะไรครับ U เนี่ยมันคือ หนึ่งจุดหกหก คูณสิบกำลังลบยี่สิบเจ็ดเออนี่เราต้องย้อนกลับไปดูค่าคงที่นิดนึงนะ หก เจ็ดสองศูนย์เก้า U เราก็แทนด้วย หนึ่งจุดหกหก คูณสิบกำลังลบยี่สิบเจ็ดครับ แล้วก็คูณกับสามคูณสิบกำลังแปดยกกำลังสองหน่วยจะออกมาเป็นจูล นะคิดเลขเหล่านี้ให้เสร็จหน่วยจะออกมาเป็นจูลครับ แต่ทีนี้เนี่ย คำนวณแบบนี้ทางตรงเนี่ยมันยุ่งเลขเยอะ มันมีทางลัดอย่างนี้ครับในการคำนวณพลังงานนะเราใช้ทางลัดดีกว่านะ เออทางลัดในการคำนวณพลังงานทำไงครับเขาบอกว่าให้ทำอย่างนี้ เอา สมการไอน์สไตน์เนี่ยเอาแทนมวล มวลตัวนี้ก็แทนด้วยส่วนพร่องมวล เออ นะ ส่วนพร่องมวล แล้วก็คูณกับเลขตัวนี้ครับ นะเลขเก้าสามหนึ่ง ครับ จุดห้า หน่วยมันจะออกมาเป็นเมกะอิเล็กตรอนโวลต์ครับเออ ก็คือเอาส่วนพร่องมวลเอามาเอามาแค่เฉพาะตัวเลขนะ U ไม่ต้องเอามาก็ได้ นะครับ เอามาคูณกับ เก้าสามหนึ่งจุดห้า ปั๊บมันจะได้พลังงานออกมาเป็นหน่วยเมกะอิเล็กตรอนโวลต์เลยนะครับเออก็จะได้เป็นอย่างนี้ครับส่วนพร่องมวลเอามาแค่ตัวเลขนะเออ ตัวเลขอย่างเดียวนะ U ไม่ต้องก็ ศูนย์จุดสามหกเจ็ดสอง ศูนย์เก้า อย่างนี้ครับ แล้วเอามาคูณกับนะแทน เนี่ยคูณกับ U ได้เออคูณกับ เก้าสามหนึ่งจุดห้า ได้เลยครับหน่วยมันจะออกมาเป็นเมกะอิเล็กตรอนโวลต์โอ้อันนี้ง่ายกว่า สะดวกกว่าเยอะนะครับเออ เก้าสามหนึ่งจุดห้าอ่ะสุดท้ายได้ตัวเลขออกมาเป็น สาม ร้อยสี่สิบสอง นะครับเออได้ออกมาเป็น สามสี่สองจุดเท่าไหร่ ศูนย์ห้าห้า หนึ่ง แปดสามครับ อืม ได้อย่างนี้นะ ทศนิยมก็หน่วยก็จะเป็นเมกะอิเล็กตรอนโวลต์นะครับสอง สี่ หกทศนิยมหกตำแหน่ง ละเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบ สาม สี่ สองจุดศูนย์ห้าห้าหนึ่งแปดสาม เมกะอิเล็กตรอนโวลต์ แน่จบง่ายๆนะครับ นี้ข้อคอควายให้หาพลังงานยึดเหนี่ยวต่อนิวคลีออน ก็เอาพลังงานยึดเหนี่ยวตั้งแล้วหารด้วยนิวคลีออนก็เอา สาม สี่ สองจุดศูนย์ห้าห้าหนึ่งแปดสาม นะเมกะอิเล็กตรอนโวลต์ตั้งแล้วก็หารด้วยจำนวนนิวคลีออนก็มีจำนวนนิวคลีออนก็คือเอาจำนวนโปรตอนกับนิวตรอนมาบวกกันนะซึ่งก็คือสี่สิบตัวเลขดูได้จากเลขมวลงั้นจำนวนนิวคลีออนก็คือสี่สิบนะในที่นี้ต่อนิวคลีออนก็คือมีนิวคลีออนสี่สิบตัวก็ สาม สี่ สองจุดศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้า หนึ่ง สาม แปด สามเนี่ยมาหารด้วยสี่สิบได้เป็นเท่าไหร่ครับ ก็ได้เป็น แปดจุดห้าห้า หนึ่งสาม แปดจุดห้าหนึ่งสาม นะครับ สอง สี่ แปด ศูนย์ เอออย่างนี้ครับ นะ หน่วยก็เป็นเมกะอิเล็กตรอนโวลต์ต่อนิวคลีออน N U C L E O N นะครับข้อนี้ก็ตอบ แปดจุดห้าห้า หนึ่งสามแปดศูนย์ นะครับ เมกะอิเล็กตรอนโวลต์ต่อนิวคลีออน โอเคนะก็จบในส่วนนี้ไปได้เป็นแบบนี้ครับ